ในลำดับต่อไปนะเจ้าคะ เราจะเริ่มพิธีบวชชีพราหมณ์นะเจ้าคะ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันนะเจ้าคะ เตรียมตัว กราบ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา บุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมายังพันเต ติสรเนนะสห อาถาศิลานิยาจามะ ดุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห อาถาศิลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห อาถาศิลานิยาจามา
โลโลขอโอกาสครูบาอาจารย์เด้อทำพิธี รอ องค์หลวงตาสมหมาย <laughs> ท่านทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาตั้งใจ สมาทานศีลคนมีศีลได้ถึงสวย คนไม่มีศีลก็สิ้นสวยเด้ คนไม่มีศีลก็เหมือนดินแห้งเด้ ฉะนั้นเราดินซุ่มนะดินดำน้ำซุ่มนะ ตั้งจิตตั้งใจในช่วงในระยะที่พวกเราตั้งใจกระทำบำเพ็ญรักษาศีล ในระยะสั้นๆเป็นขณะจิตขณะจิตคมชัดลึกบริสุทธิ์สุดส่วนกายวาจาใจ อ่าก็จะเป็นมหามงคลอันยิ่งยวดเด้ เราไม่ต้องคิดคาดยาวยืดเกินไม่ขณะจิตขณะจิต อ่าเป็นศีลบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กายะอ่ากายกรรมมโนกรรม อ่ากายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต มีแต่ความสุจริตมันก็บริสุทธิ์เป็นสุดเป็นส่วนเป็นขณะขณะไปนะพากันตั้งใจอย่างนั้นวิธีรักษาบางทีคนจะตั้งใจสมาทานก็โอ้อันนั้นขาดอันนี้ก็ขาดมัน มันแล้วไม่เป็นฉะนั้นย่นย่อเข้ามาศีลก็คือตัดนั่นแหละ อาจารย์จำไม่ลืมคืออาจารย์วันเพิ่นว่าพูดถึงศีลอธิบายเรื่องศีล อ่าศีลเรื่อง ไอ้ว่าทางเราเที่ยวบ่อยถ้าเราเที่ยวเราไม่เที่ยวบ่อย อ่าพวกกิ่งไม้ก็ยื่นออกมาทางหน่อยไหม แล้วก็ศีลออกให้มันเตียนมันโล่งไปง่ายมาง่ายความหมาย ศีลเราก็เลยต้องศีลบ่อยๆไง ศีลบ่อยๆ เราศีลทีเดียวไม่ได้เด้ศีลทีเดียวมันก็เกิดอีกนะมันไม่ ราบไม่เรียบมันเลยต้องอาศัยว่าศีลอยู่เรื่อยๆศีลอยู่บ่อยศีลจะเป็นนิสัย นะอันนี้เกิดเรื่องคนมีศีลวันนี้คนมีศีลที่มาหากัน งามเพราะสวยสวยเพราะศีล อยากรวยให้ทำทานองค์หลวงปู่ฟั่นนะ อยากรวยให้ทำทานอยาก สวยให้รักษาศีลอยากปัญญาฌานให้ภาวนาตัวเด้อ อ่ะตั้งใจรักษาศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุตทังสรณังคัจฉามิ
บุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณังกะมานังนิทัยตัง
อามาพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปะดัง สมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
กาเม สุ
จารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาผู้ที่ตั้งใจรักษาศีลแปดอะ อาพรหมนะอาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาดัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจังเกตาวาเดตะวิสุกดัสนามาลังกันทาวิเลปนาธารณมันดนะวิภูสนัทานาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
นาจาคีตาวาทิตาวิสุกทัสนา มาลาคันธาวิเลปนาธารณามันดานาวิภูสนัทธานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
อุจจาสยนามหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิสีเลนะสุงะติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิสุทธเย
สาธุ